สวัสดีค่ะ วันที่17แล้วนะคะ ผมก็กำลังเปียกๆเนาะ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็เตรียมตัวจะไปทำงานนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ มาแชร์นะคะ วิธีท่านะคะ ออกกำลังกาย มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะคะ ท่านี้เลย วันที่17แล้ว ขมแมวพุงด้วย พักก่อน เดินได้ครึ่งทางแล้ว ได้ครึ่งทาง เมื่อยขานะเนี่ย ทำต่อเนื่องไปเลย แมวออกมาแล้วไปฝั่งนี้บ้าง วันที่เท่าไหร่17แล้วเนาะ17แล้ว เหนื่อย เย้ เสร็จแล้ว